The Cooking คนในครัว
น้ำส้มสายชู QP สะอาดใส เพิ่มรสชาติอย่างมั่นใจ วางใจได้ น้ำส้มสายชูกลั่น 5% QP
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cooking คนในครัวนะคะพบกับสายและพี่ไก่เป็นประจำแบบนี้นะคะ
คนในครัวค่ะ
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ทาง Media Channel เราให้คุณมากกว่าคำว่าอาหารนั่นเอง และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เป็นเมนูอาหารเวียดนาม
ค่ะ
ผ่านไปแล้วอันแรกเลิศเลอ
ผัดหมี่
ผัดหมี่กะทิแบบเวียดนาม
กะทิยวน
กะทิยวนกะทิยียวนกวนอารมณ์ไปมาอะไรอย่างนี้
<laughs>
อันที่สองนะคะเมื่อวานนี้ก็ถือเอ้ยโอ้นะเลิศมากอ่ะมีแบบอลังการจักรพรรดิมากเลยนะก็คือปอเปี๊ยะไข่ปูนั่นเองนะคะแล้ววันนี้
อ่าฮะ ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นกับชื่อของกุ้งพันอ้อย
ค่ะ
คุ้นมาก
ใช่
ไม่ต้องร้านเวียดนามก็มีนะเดี๋ยวนี้บางทีเขาก็มีแล้วเหมือนกัน่เนาะ
ใช อือฮึ
แต่ว่าวันนี้นะคะเราใช้กุ้งเหมือนกันพันเหมือนกันแต่ว่าเป็นไม่ใช่อ้อยแต่เป็นวัตถุดิบหลักอีกอย่างที่อาหารเวียดนามใช้เยอะ
ใช้เยอะมาก
มาก
ค่ะ
ปะเพราะว่าทำไมอ่ะ
ใช่ ก็เขานิยมทานสมุนไพรพวกตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรเงี้ยแต่พวกข่าอะไรไม่ค่อยนะอืม
ไม่ค่อยเนอะคนละอย่างกับเครื่องแกงบ้านเรานะคะดังนั้นวันนี้เมนูที่เราจะทำกันก็คือกุ้งพันตะไคร้นั่นเองนะคะจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนั้นไปชมกันก่อนค่ะ
ค่ะ
The Cooking คนในครัว
ตะไคร้
ค่ะ
วันนี้คือจริงๆด้วยความเป็นตะไคร้เนี่ยกลิ่นมันชัด มากอยู่แล้วใครที่โดนยุงมีปัญหากับยุงบ่อยๆคงรู้ดีเหมือนทรายว่า
ค่ะ
กลิ่นตะไคร้นั้นแม้แต่ยุงยังขยาดแต่เมื่อมาเป็นกับข้าวคือส่วนใหญ่เราจะไม่กินมันเนาะ
อืม
นอกจากว่าตอนนั้นที่พี่ไก่ทำนี่ไงข้าวผัดสมุนไพรที่ซอยมาเลยเฮ้ยอันนั้นโอเคอันนั้นน้องโอเคข้าวยำ
อ๋อ อ่าได้ อ่ะได้แต่ต้องซอยละเอียดนะคะ
ข้าวยำน้องโอเคน้องโอเค ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างจะ
สาก
แข็งนะแล้วก็
แข็ง
ตัวนี้มันมีสาบอยู่พอสมควรแต่ว่าวันนี้เราจะเอากลิ่นของมันใช่ไหมเอาความแบบ
อือฮึ ใช่
ความเป็นตะไคร้มาทำนะคะเริ่มด้วยอะไรดีครับพี่ไก่
อือฮึ เดี๋ยวพี่อ่ะจะปั่นเนื้อกุ้งหมูสับแล้วก็มันหมู
ครับผม อืม
แล้วก็ไข่แล้วก็แป้งมัน
อืม อืม
น้ำมันงา
เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกันขอทั้งหมดเลยค่ะกระเทียมด้วยส่วนน้องชายอ่ะเตรียมตัดแต่งตะไคร้เพราะเมนูนี้มีขั้นตอน2ขั้นตอนหลักๆด้วยกันคือนึ่งและทอด
ครับ อ่ะฮะ นึ่ง ทอดทำไมต้องพูดซ้ำกันเราเล่นละครด้วยกันอยู่สินะพูดพร้อมๆกัน
อย่านะเดี๋ยวเบะปากใส่เลย
เบะสุดมันจะมีเบะหลายขั้นนะเวลาเล่นนะมันจะแค่แบบแค่นี้แล้วก็แบบส่วนอันนี้คือสุดขั้นแม็กซ์จะบอกเขาทำไมเนี่ย เคล็ดลับของฉัน
<laughs> กลับบ้านนี่ต้องไปบอกกลับไปทำหน้า
เมื่อยหน้ามากอ่ะจริงๆกลับบ้านต้องแบบ เงี้ยนวดอ่ะมันไม่ไหวกรามค้าง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆปั่นละกัน
ครับตามกำลังเครื่อง
ทำก่อน นี่หั่นเล็กๆหน่อย
อือฮึ
มันหมูนี่ใส่ทำไม
ไม่รู้สิ
ใส่ให้มันทำให้เนื้อมันเนียน
ข้างใน อ๋อมันเกี่ยวกับว่าเวลาเอาไปนึ่งไปทอดมันจะได้ฉ่ำด้วยป่ะคือมันจะได้แบบ
มัน ฉ่ำด้วย
ไม่งั้นมันจะแห้งเกินไปอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ถูก
โอเค
แต่ว่าพี่จะหั่นเล็กหน่อยแล้วกันเนาะมันจะได้ปั่นง่าย
แต่พยายามทำให้ก้านมัน ใกล้เคียงกันนะฮะขนาด
แต่น้องสายต้องเล็มหัวท้ายด้วยนะมันจะได้สวยๆ
ได้ได้ได้ พี่ไก่เคยไปเวียดนามปะ
ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ไงคะ เกือบได้ไปแล้วค่ะเกือบถึงแล้ว
เกือบแล้วอีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียว
ไม่น่าเลย ไม่มันเป็นเรื่องของสุขภาพนะคุณพี่ไม่ได้หรอกเราจะประมาทไม่ได้
ค่ะ รู้สึกปริมาณมันหมูกับเนื้อหมูสับเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ
เออ
แต่กุ้งนี่มาแบบประปราย
จุ๋มจิ๋ม
จุ่มจิ๋มใช่
เบาๆ น่ารักน่ารัก
เดี๋ยววันหลังเขาให้ไปซื้อเองแล้วจะร้อง
เออดังนั้นเราไม่ควรบ่นใช่ไหม ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวพี่จะค่อยๆทีละน้อยแต่จริงๆพี่อยากได้ตะไคร้เนี่ยซอยลงไปด้วยอ่ะ
ครับผม เอาได้
ขอสักต้นได้ไหมอ่ะ
ได้สิครับผมเดี๋ยวซอยให้ก็ยังได้
น้องทรายซอยหยาบอ่ะ
มากด้วยพี่
อ๋องั้นพี่ซอยเองไหม
เลือกเลยพี่อ่ะ
ไม่เอาต้นนี้สิ
อ๋ออันนี้เหรอ
อ่ะแกะกุ้งให้พี่หน่อยเอาหางออกนะแล้วหั่นพอหยาบๆอันนี้ออกมาวางตรงไหนดี
ครับผม เจ้า
ครัวเล็ก เพราะเดี๋ยวพี่จะ ทยอยปั่นแล้วก็จะเอาออกมาคลุกกันข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ
อือหือ กุ้ง
ไม่ต้องเยอะมากก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอมาพันตะไคร้นึ่งเสร็จแล้วน้ำมันหอมระเหยของตะไคร้มันก็จะเข้าไปอยู่ดี
โอเค
นี่ เอาแค่ กระเทียมหน่อยดีกว่า
เอา feel พอสร้าง feeling
เราจะทำแบบดั้งเดิมนะ
อือฮึ
ก็คือรส ชู
จืด
วัตถุดิบของรสชาติเดี๋ยวนะ ให้รสชาติของวัตถุดิบนั้นเด่นชัด
โอเค
ดีไหมคะ มา ตะไคร้หน่อยนึง
อืม
คือพี่อาจจะอัตราส่วนในของเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะเพราะว่า
อือฮึ
สุดท้ายพี่ก็จะมาคลุกในนี้
โอเค
นะคะพี่ขอช้อนสำหรับใส่
หยิบเลยครับ
ตักน้ำมันงานิดนึง อ่ะช้อนใหญ่เลย
อืม
ไง ก็แป้งมันหน่อยนึงเนาะ
ครับ
กุ้งเอาสักสองตัวเอาที่หั่นแล้วให้เขาสักครึ่งนึง
นี่เลยครับผม
จะให้ปั่นง่ายใส่ไข่ดีกว่า
อืม ทำไปทีละขยัก
เทียมหน่อยนึง
อืม
<laughs> ทำไมต้องมีเสียงอืออือด้วย
อืม นึกว่าเรียกอ่ะไม่ได้เรียกเหรอโอเคไม่ได้เรียก
ไม่ได้เรียก เห็นไหมเนียนละเนียนเนียนเนียน อุ้ยสั่น
ต้องมีตัวช่วยนะต้องมีไข่อะไรอย่างงี้ไปช่วยแบบว่า
อุ้ยมันสั่นดีมากเลยอ่ะ เต็งลองจับดิ
โอ้ยไหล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  ขอโทษนะครับ
เสียงเขาเหนื่อยมากเลยนะ
ดูแบบหายใจโรยริน
น้องใส่มือพี่มันนะคะ
เอาอะไรครับอะ
เนี่ยเอาไม่ออก
อ๋อ ขอบคุณมากแล้วจับไปแล้วด้วยใช่ไหม
อ่ะ
ปั่นแล้ว
ค่ะเหนียว
คือจริงๆกุ้งก็ยังมีอะไรก็ยังมีแหละแต่ว่า
ตะไคร้พี่6ต้น
ของหายากนั่นเนี่ย
อ่ะเพิ่มน้ำมันงาหน่อยนึง พี่จะใส่เกลือพริกไทยเอาพริกไทยขาว
ครับผมเขาช่วยปั่นไหม อ๋อพี่ไทยค่ะโอเคโอเคเยี่ยม
นี่เอาพริกไทยขาว เกลือหน่อยนึง หอมไหม
หอมหอมน้ำมันงาด้วยหอมพริกไทยด้วย
โหยแล้วแบบเนื้อแบบเนียนแบบ
มากเป็นครีมมาก
มากอ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะ ต้องกันไม่ให้ไอน้ำมันเข้ามือเราด้วยการเอาลังถึงออกมาก่อน
ๆครับ เราต้องปั้นมันก่อนไหมครับ
ต้องปั้นมันก่อนค่ะนี่แล้วก็วางแบบนี้
อืม
พี่มือเลอะแล้วให้พี่น้องก็มือเลอะแล้วเหมือนกันงั้นเราก็ช่วยกันได้เนาะ
อืม อืม เราต้องเอาใส่จานรองอะไรก่อนไหมคะ
นี่เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วลงนี่เลยอ่ะ
โอเควางเลยนะ จุ่มด้วยอ่ะ พี่จุ่มน้องก็จุ่ม
นึกถึงตอนเราทำอะไรนะไอ้ที่อาหารอินเดียคราวที่แล้วจำได้ไหม
อะไรอ่ะ
ที่มันเป็นเนื้อสับ
ห่อเนื้อที่แบบว่าปรุงข้างนอกแล้วก็ห่อใช่ไหมเออที่อะไรนะเดี๋ยวนะทำมาเยอะจัดอะ เยอะมาก
คือถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่เทปแรกๆเลยจะทราบเลยว่านี่เราไปมาแบบทั่ว
เกือบจะทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ
โลกแล้วแหละ
ช่วย ช่วยสร้างประเทศใหม่ๆกันทีเพราะตอนนี้เราจะได้ทำอะไรอย่างอื่นกันบ้างโอ้ยติด
เราเอาไม่หนาเราเอาแบบนี้เพราะว่ามันจะได้สุกง่ายไง <laughs> อะไรคะ
ครับ
เหมือนเด็กปั้นดินเหนียวเล่นเลย
แงะมันเหนียวอ่ะ
ก็มันเหนียวไงก็เจตนาคือจะให้มันเหนียวถ้าไม่อยากมันเหนียวก็ไม่ปั่นไง นี่เป็นไง
ทำไมคุณพี่ทำเร็วอ่ะ คืออะไรอ่ะ
แปะ
ของฉันอันเดียวยังไม่เสร็จเลยคืออะไรยะ
<laughs> แถมทำหล่นใส่หลังมือ
อุ้ยขอโทษแถมทำหล่นทำพังทุกอย่างไม่เป็นคนไม่ถนัดการทำอะไรที่มันเรียบร้อยประณีต นี่แหละ
อ่ะโอเคอุ้ยก็สวยนะไม่ขี้เหร่
ว้าว
ครั้งแรกของอินทิรา
ครับผมอ้าว
ทำได้อย่างนี้ถือว่าฝีมือเลยอ่ะ
เหนียวทันทีลืมจุ่มเลยพอโดนชมปุ๊บ น้องเป็นคนเสียดายของ เนื้อกุ้งทั้งนั้น คือขนาดว่าเรามี6ก้านแล้วนะเรายังทำได้แค่ 3-4 อันเองอะ คิดดูดิ
<laughs>
ติดสิ
อี
เนี่ย เดี๋ยวดิดู ช่วงเริ่มต้นก็งี้แหละมันก็จะดูไม่ค่อยดี
อ่ะยกให้
ยากแล้วกดดันแล้วค่ะเนี้ย
เดี๋ยวเอาน้ำลูกๆหน่อยให้มันเนียนๆได้แล้วเราสองคน
สนุกกันใหญ่เลยอะ
ไม่รู้ว่าน้องสายพัฒนาดีขึ้นเหมือนพี่หรือว่าพี่พัฒนาการแย่ลงเหมือนสาย
ไปเท้าหนูว่าหนูน่าจะให้หนูดีขึ้นบ้างเถอะค่ะพี่ไก่พี่ไก่อย่าแย่ลงเลยหนูขอร้อง
อันน่ะเดี๋ยว
โอเค
ถ้าน้องทำสำเร็จพี่จะเจียวกากหมูให้กิน
นี่ไง นี่โอเค
นี่ นึ่งประมาณ3 นาทีค่ะ
อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรานึ่งนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ
ค่ะ
The Cooking คนในครัว